สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ครูนุ้ยเองก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆนะคะ ที่อยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เด็กๆไม่ได้มาโรงเรียนเนื่องจากวันหยุดพิเศษนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมเสริมประสบการณ์จะมาให้กับเด็กๆ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนในหน่วยของเรื่องวันสำคัญนะคะ และในวันนี้ก็จะเป็นวันสำคัญที่เด็กๆจะได้เรียนนั่นก็คือ วันเด็กค่ะ คำขวัญวันเด็กในปีนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณนุ้ยจะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักคำขวัญวันเด็กในปีพุทธศักราช 2564 กัน เด็กๆพูดตามคุณนุ้ยนะคะ เด็กไทยวิถีใหม่ รวมใจสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กไทยวิถีใหม่ รวมใจสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม เป็นยังไงคะ เด็กๆ ได้ทราบในเรื่องของคำขวัญวันเด็กไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณนุ้ยก็จะพาเด็กๆ ร้องเพลงวันเด็กค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ มาร้องเพลงร่วมกับคุณครูนุ้ยได้เลยนะคะ พร้อมนะคะ วันเด็ก วันเด็ก วันนี้เราแสนยินดี ยินดีปรีดา เสาร์ที่ 2 ของเดือนมกรา เสาร์ที่ 2 ของเดือนมกรา ทุกคนได้มาสนุกสนาน วันเด็ก วันเด็กมาถึง เราฝันคะนึงรอคอยมานาน ดวงจิตของเราสราญ ทุกคนเบิกบานในวันเด็กเอ๋ย เพลงนี้นะคะครูเน่งก็มีคำถามมาถามเด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการบ้านนะคะให้กับเด็กๆนะคะ เป็นคำถามน่ารู้สำหรับเด็กๆนะคะว่า ข้อที่ 1 เสาร์ที่ 2 ของเดือนมกรามีความสำคัญอย่างไร ข้อที่ 2 คำขวัญวันเด็กปีนี้กล่าวไว้ว่าอย่างไรบ้าง ข้อที่ 3 เด็กๆมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ข้อที่ 4 กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันเด็กมีอะไรบ้าง และข้อสุดท้ายนะคะ เด็กๆคิดว่าโตขึ้นเด็กๆอยากจะเป็นอะไรเอ่ย เด็กๆสามารถตอบคำถามคุณครูได้เลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกส่งคำถามมาทางออนไลน์ก็ผู้ปกครองนะคะ สามารถส่งเข้ากลุ่มไลน์ของคุณครูแต่ละห้องได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูนุ้ยก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ